กลุ่มเรือนสองสามหลังกลางท้องทุ่งบางปะอินในยามนี้คลาคล่ำไปด้วยผู้คนมากหน้าหลายตา บอกต่อกันไปว่า อันผู้ใดเจ็บลงด้วยพิษแห่งความป่วยไข้หรือเมื่อยขบด้วยเหตุต่างๆจงเร่งมาให้พ่อครูได้บำบัดปัดเป่าด้วยโอสถและวิชาเวชศาสตร์ ที่สืบทอดกันมาตั้งแต่ครั้งกรุงศรี หมอชาญวุฒิหมอยาพื้นบ้านลูกหลานชาวกรุงเก่าผู้เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ซึ่งส่วนหนึ่งได้จัดให้เป็นศูนย์การเรียนรู้หมอพื้นบ้านเชียงรากน้อยเล่าว่า แรกเริ่มได้มีการรวบรวมหมอพื้นบ้านในท้องที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาและใกล้เคียงมาประชุมพบปะกันที่วัดหน้าพระเมรุใกล้กับพระราชวังโบราณโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อรวบรวมและยกฐานะหมอพื้นบ้าน รวมทั้งจัดทำตำรายาสมุนไพรต่างๆที่เป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมของชาวอยุธยา
รัฐเขามีนโยบายเกี่ยวกับว่า ให้หมอพื้นบ้านเนี่ยขึ้นอนามัยแล้วก็ส่งตัวไปอบรมเนี่ย คือเราเป็นหมออยู่แล้วเนี่ยเราก็หนีแต่ก็หนีไม่ได้เพราะพ่อใช้ก็เลยไปอบรมแล้วก็มาทำงานอยู่อนามัยอยู่พักหนึ่ง แล้วก็มีการรวมตัวกันทำเป็นชมรมวัดหน้าพระเมรุก็รวบรวมจากเพื่อนร่วมรุ่นทั้งหมดอยุธยาเนี่ยมันสิบหกคนแล้วก็มันยังไม่มีใบประกอบโรคศิลปะสักคนหนึ่งก็เลยว่ารวมกันว่าจัดตั้งเป็นกลุ่มหมอขึ้นมาอย่างเช่นผู้มีใบประกอบโรคศิลปะเป็นหมอนวดหมอยาสมุนไพรผู้ปลูกสมุนไพรเอามารวมกันแล้วจัดตั้งชื่อขึ้นว่าชมรมวัดหน้าพระเมรุ ก็เลยทำแนวคิดตัวนี้มามามาว่าทำยังไงอยุธยาเราจะโตได้ก็เลยคิดทำแผนงานพวกนี้แล้วก็มาเจอกับมูลนิธิเนี่ยซึ่งเอาเรามาทำงานอยู่ในส่วนอยู่แล้วจากจากชมรมเนี่ยมันก็มีส่วนงานแผนงานของมูลนิธิแล้วก็ส่วนราชการต่างๆก็รู้จักชื่อมา
ต่อมาได้มีการสนับสนุนจากแผนงานสร้างเสริมสุขภาพชุมชนด้วยภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านสุขภาพโดยมูลนิธิสุขภาพไทยและสสส ให้ดำเนินโครงการพัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านสุขภาพโดยมีกิจกรรมในการรวบรวมองค์ความรู้พัฒนาศูนย์การเรียนรู้หมอพื้นบ้าน และให้บริการสุขภาพด้วยภูมิปัญญาท้องถิ่น
แล้วก็มูลนิธิเนี่ยก็ได้ทำโครงการหลายๆโครงการ จำได้ว่าสามสิบปีว่า ถามผมว่าจะทำอะไรผมก็บอกว่า เริ่มแรกเนี่ยก็คืออยากจะทำ เกี่ยวกับรวบรวมหมอที่ตำรับยาหมอพื้นบ้านของอยุธยาที่ใช้บ่อยๆก็เลยก็ก็เลยทำตำราออกมาหนึ่งเล่มเป็นตำรับยาหมอพื้นบ้านของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยมีมีอยู่ครั้งหนึ่งแล้วแล้วมาพอทำตำรับยาแล้วเขาก็ถามว่าตำรับยานี่ไปไว้ไหนก็ให้กับหมอไปเพราะว่าอยู่ๆเนี่ยรัฐเนี่ยจับหมอพื้นบ้านอยู่ตลอดเวลาว่าเป็นหมอเถื่อน เพราะนั้นเนี่ยมันมันมันติดในหัวใจของผมซึ่งเป็นหมอเถื่อนเพราะนั้นผมจะทำยังไงที่ว่าอบรมจับพศ สี่สิบเนี่ยเลยผมได้เรียนเภสัชกรรมและเวชกรรมจากลพบุรีโดยที่เรียนที่วัดเสาธงทองแล้วก็มีอย่างเช่นอาลีเนี่ย เกี่ยวทองสกุลเนี่ยก็เป็นเพื่อนร่วมรุ่นที่มาจากลพบุรีที่ติดตามมาทำชมรมอะไรกันเนี่ยก็ทำแบบว่าประสานงานกันมาเนี่ย
มีการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้หมอพื้นบ้านเชียงรากน้อยขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งเปิดให้ชาวบ้านในชุมชนเข้ามารับการรักษาด้วยภูมิปัญญาพื้นบ้านทุกวัน รวมทั้งยังมีนักเรียนจากศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนและกรมพัฒนาฝีมือแรงงานมาอบรมการนวดไทยและแพทย์พื้นบ้านรวมแล้วหลายรุ่น
เอาคนละเล็กละน้อยมีเสามีไม้มารวบรวมกันแล้วก็เงินบางส่วนที่มีจากการประชุมบ้างเหลือจากหมอบ้างขอเอามารวบรวมสร้างเป็นศูนย์ขึ้นไปเนี่ยจึงมีวันนี้เกิดขึ้นแล้วก็มีแนวคิดว่าหนึ่งทำอะไร ก็คือคิดว่าหนึ่งเพื่อเผยแพร่องค์ความรู้สองอนุรักษ์ภูมิปัญญาพื้นบ้านอย่างเช่นเรื่องการเหยียบเหล็กแดงเรื่องการนวด แล้วสามเพื่อเผยแพร่ผู้ที่สนใจทั่วไปก็เลยว่ามันก็เลยทำมาได้อย่างนี้ ในเมื่อเราสอนเนี่ยเราไม่ได้คิดมูลค่าเป็นตังนะเราขอมาเนี่ยเราขอขอได้จากกศน.อำเภอบางปะอินหรือกรมพัฒน์เนี่ยคือเขาจะให้ค่าวิทยากรเท่าไหร่เราไม่ได้คิดตรงนั้นแต่ว่าเราต้องการว่าคนเนี่ยทำงานได้จากการตกงานจากน้ำท่วมครั้งที่แล้วเนี่ยอบรมไปก่อนรุ่นรุ่นนั้นเป็นรุ่นที่หนึ่งเนี่ยอบรมก่อนน้ำท่วมพอน้ำท่วมแล้วโรงงานจ้างเลิก คือไม่มีงานทำเขาไปนวดเนี่ยเขาได้เดือนละ เก้าพัน เนี่ยประมาณเนี่ยเขากลับมาหาผมเขาบอกว่าขอบคุณผมผมบอกขอบไม่ใช่ขอบคุณผมต้องขอบคุณกศน.ที่ให้ตังมาให้คุณเป็นนักเรียนทุนที่ไปเรียนแล้วก็คุณนวดเพื่อเลี้ยงชีพคือลูกไปโรงเรียนได้เขาก็บอกว่าใช้มันสมองก็สองมือนี่ได้ผลจริง
วันนี้คณะของหมอชาญวุฒิเตรียมตัวออกหน่วยหมอพื้นบ้านเคลื่อนที่ไปยังบ้านผู้ใหญ่บ้านหมู่สามตำบลเชียงรากน้อยอำเภอบางปะอินเพื่อให้ความรู้เรื่องสมุนไพรสาธิตการทำน้ำสมุนไพรและบริการนวดคลายเส้นต่างๆมีชาวบ้านให้ความสนใจเดินทางมาใช้บริการจำนวนมาก
พอพอปีนี้เป็นปีปีที่สามนี่ก็เลยเอา ตำราเอาสมุนไพรเนี่ยออกไปแนะนำอย่างเช่นวันนี้ก็จะแนะนำเรื่องโรคเรื้อรังเบาหวานความดันเนี่ยก็คือตัวเนี้ยที่เป็นโรคพบบ่อยในชุมชนเอามาจากไหนเอาข้อมูลจากโรงพยาบาลบางปะอินมาคือไปขอความร่วมมือเขาว่า ในอำเภอบางปะอินเนี่ยโรคที่พบบ่อยในปัจจุบันเนี่ยคือโรคอะไรแล้วควรจะดูแลด้วยสมุนไพรอะไรที่เราจะให้เขาไปปลูกต่อ แล้วอีกส่วนหนึ่งเราก็จะดูแลสุขภาพเพราะเราเป็นหมอทางด้านการนวดด้วยเพราะมีศูนย์ เราก็จะบอกว่าศูนย์เราสามารถทำอะไรได้บ้างก็คือว่ายิงยิงนกตัวอ่ายิงกระสุนนัดเดียวยิงนกได้สามตัวดูอย่างนี้เนาะมันมันจะดูคล้ายๆกับฟ้าทลายโจร เดี๋ยวจะบอกว่าไปเจอทองบันช่างขึ้นข้างบ้านเยอะเลยเนาะฟ้าทลายโจรก็ดอกขาว แต่ทองบันช่างเนี่ยลักษณะของมันเนี่ยต้นเนี่ยมันจะเป็นเหลี่ยมๆนิดนึงแล้วก็ลักษณะใบพอแก่จัดๆมันจะมีจุดขาวๆ
ใช้สำหรับรักษาอาการอะไรครับ
อาการแก้โรคเบาหวานค่ะ
เบาหวาน
เบาหวานความดัน ใช้ได้นะคะ
ดีก็รู้สึกว่าดีมาแนะนำให้ชาวบ้านพวก พี่ป้าน้าอาที่ไม่รู้เรื่องสมุนไพรก็ได้เรียนรู้แล้วก็ได้ใช้ให้ถูกวิธีนะพวกสมุนไพร
แล้วเราอยากให้ให้ชุมชนเราเนี่ยมีหมอมีหมอเนี่ยอยู่ประจำ
หมออย่างเงี้ยดีอ่ะ
ครับดีไหมครับ
มีอยากให้มีหมออย่างเงี้ย
ก็มาดูอาจารย์สาธิตก็คือออกรอบๆก็คือไม่ค่อยได้มาออกไงเพราะว่าไม่ค่อยว่างเพราะว่าวันนี้วันวันอาทิตย์ก็เลยมาด้วยแล้วก็อาจารย์ก็บอกว่าถ้าเกิดนั่นใครเมื่อยปวดก็จะให้นวดข้อบ่าไหล่ หรือไม่ก็ถ้าใคร แบบนั้นก็นวดตัวอะไรอย่างนั้นค่ะ ลองฝีมือตัวเองไปเรื่อยๆอนาคตไม่แน่อยากจะเปิดร้านอะไรอย่างเงี้ยอยากจะทำตรงนั้นด้วย
แล้วก็เป็นเป็น
ก็รู้สึกภูมิใจนะครับในฐานะที่เราเป็นคนจังหวัดอยุธยาเนี่ย
ของเรา
ซึ่งมีภูมิปัญญาเก่าแก่
เพราะว่า นานๆจะได้มากันสักทีหนึ่งเกี่ยวกับ
เราได้เหมือนกับเราได้มาสืบทอดตรงนี้
องค์ความรู้เพราะว่าเราเนี่ยเป็นชาวบ้าน
ต่อไปให้กับรุ่นรุ่นลูกรุ่นหลานเราด้วยนะครับ
คนหนึ่งแล้วก็เป็นหมอพื้นบ้านรวมๆกัน
ก็อยากจะ
ทำไมจะเห็นว่าในนี้ไหมว่าจะมี
เรียนรู้ให้มากยิ่งขึ้นแล้วก็จะได้สืบทอดตรงนี้ต่อไป
นัก
นอกจากจะออกหน่วยในหมู่บ้านแล้วยังมีการไปให้ความรู้เรื่องสมุนไพรแก่เด็กนักเรียนในโรงเรียนต่างๆอีกหลายแห่งซึ่งเป็นการปลูกฝังจิตสำนึกในการอนุรักษ์ภูมิปัญญาแก่เยาวชนรุ่นหลังอีกด้วย ปัจจุบันมีผู้มาใช้บริการที่ศูนย์การเรียนรู้หมอพื้นบ้านแห่งนี้เฉลี่ยถึงเดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบคน ทำให้ต้องมีหมอพื้นบ้านมาผลัดเปลี่ยนกันอยู่ประจำที่ศูนย์อย่างน้อยวันละสองคน
เดือนแรกที่เดือนธันวาคมเนี่ย เปิดศูนย์เรายังไม่ได้ออกเลยนะมีคนมาใช้บริการสิบสามคน พอเราออกไปในหมู่แปดคือหมู่เนี้ยเป็นหมู่แปดเราออกไปที่หมู่บ้านรณชัยเดือนนั้นได้มาแปดสิบกว่าคนคือเขาจักออกนำร่องไปว่าศูนย์อยู่ตรงนี้เขาถามว่าเปิดแล้วเหรอเป็นทางการพอไปอีกอีกอีกเดือนหนึ่งไปไปหมู่ห้า พอหมู่ห้าปุ๊บตามจากหมู่ห้ากลับมานี่คือนี่ไงมันจะได้ตรงนี้กลับมาแล้วมันเพิ่มขึ้นมาแล้วอบรมปุ๊บเขาเห็นรถเยอะอะไรก็แล้วแต่คนไทยเราเนี่ยถ้าเกิดมีรถเยอะมีอะไรเนี่ยเขาจะวิ่งเข้ามามาดูว่ามันทำอะไรกัน จากที่ทำงานมาอยู่ประมาณตั้งแต่ปีก่อนปีประมาณสาม สามสิบแปดเมื่อก่อนนะถ้าว่าเป็นลำสันก็คือสี่สิบเนี่ย ก็ทำให้ทางจังหวัดเนี่ยหันกลับมามองหมอพื้นบ้านมากขึ้นแล้วแล้วทำให้หมอพื้นบ้านเนี่ยดูดีขึ้นกว่าเก่า ถ้าผมไม่รู้จักกับมูลนิธิหรือสสสเนี่ยที่เขาเอาผมไปเนี่ยแล้วผมจะทำได้ขนาดนี้ไหมผมก็ตอบได้เลยว่าผมคงทำไม่ได้ผมก็ยังอยู่แบบชาวบ้านคนหนึ่งกับศูนย์ที่เล็กๆที่ไม่มีใครรู้จักจนถึงปัจจุบันนี้
สิ่งที่ปรากฏให้เห็นในปัจจุบัน ได้สะท้อนภาพเวชศาสตร์ของชาวกรุงศรี มาสู่ลูกหลานยุคใหม่ ที่ยังคงสืบทอดตำรายาที่เคยเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลสุขภาพของคนในเมืองหลวงที่เกรียงไกร มาถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นเพื่อการพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืน